สนับสนุนโดยริวก้า คงทนประหยัดน้ำมัน ต้องนึกถึงมอเตอร์ไซค์ริวก้า ศูนย์ สาม ห้า หก หนึ่ง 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 สี่ หนึ่ง ศูนย์ แปด หก สาม หก เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม สอง ศูนย์ แปด หก สาม เก้า แปด หนึ่ง สี่ สาม สอง Force Energy Saving Solution โคมไฟถนนประหยัดพลังงาน ประหยัดไฟสูงสุด หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรามีทีมสำรวจพร้อมให้คำปรึกษาในการติดตั้ง และเปลี่ยนมาใช้ แอล อี ดี Street Light ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์
เมื่อวันพุธที่ สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา นายประวิน ชำนิประศาสน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองได้เป็นประธานในพิธีเปิดงานเกษตรรวมใจบริการประชาชนเทิดไท้องค์ราชินี จังหวัดอ่างทองภายใต้โครงการเกษตรสมานฉันท์ร่วมกันพัฒนาตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเทิดไท้องค์ราชินี ณ อาคารสำนึกรักบ้านเกิด องค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง นายภูดิศ ภัทรกุลเชษฐ์ เกษตรและสหกรณ์จังหวัดอ่างทองได้กล่าวว่า สืบเนื่องจาก กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบหมายให้จังหวัดอ่างทองร่วมกับหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดงานเกษตรบริการประชาชนภายใต้โครงการเกษตรสมานฉันท์ร่วมกันพัฒนาตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อเทิดไท้องค์ราชินีโดยใช้ชื่องานเกษตรรวมใจบริการประชาชนเทิดไท้องค์ราชินี สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอ่างทองได้หารือกับหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทราบว่ามีหลายหน่วยงานได้รับมอบหมายให้ดำเนิน จัดกิจกรรมคืนความสุขให้ประชาชนรวมทั้งงาน โครงการต่างๆ เช่น สำนักงานสหกรณ์จังหวัด สำนักงานประมงจังหวัด สำนักงานปศุสัตว์จังหวัด และสำนักงานเกษตรจังหวัดเป็นต้น จึงเห็นพร้อมว่าควรจัดกิจกรรมร่วมกันภายใต้ชื่องานเกษตรรวมใจบริการประชาชนเทิดไท้องค์ราชินี จังหวัดอ่างทอง เป้าหมายผู้ร่วมงานประกอบด้วย สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนำเกษตร คณะครูนักเรียนเข้าร่วมงานจำนวน เจ็ดร้อยสามสิบห้า คน สำนักงานประมงจังหวัดนำเกษตรกรเข้าร่วมงานจำนวน สองร้อยแปดสิบหก คน สำนักงานเกษตรจังหวัดนำเกษตรกรเข้าร่วมงานจำนวน หนึ่งร้อย คน สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนำเกษตรกรเข้าร่วมงานจำนวน หนึ่งร้อย คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด คน กิจกรรมภายในงานประกอบไปด้วยการแสดงนิทรรศการพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจัดโดยฟาร์มตัวอย่างตาม พระราชดำริ กิจกรรมการให้บริการภาคเกษตร กิจกรรมการชี้แจงตามโครงการของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กิจกรรมการจำหน่ายสินค้าราคายุติธรรม ถาป้าสังทองถ่ายภาพเชษฐาแก้วกัลยาสำนักงานข่าวท้องถิ่นจังหวัดอ่างทองรายงาน